เอาอีกแล้วครับ ฝนตกมากงูเข้าบ้านพักแล้วครับ นะครับ งูเข้ามาแล้วนะครับ นะครับ งูอะไรงูอะไรโอ้ยโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ ครับ อันนี้อันนี้เป็นงูสา ครับ
ไม่มันหักว่าหัน
โอ้งูสิงสา นะครับ
เอาขอขอไม่มากดไว้ใช่ไหม กดไว้กดไว้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เท้าเหยียบเลยเออเอา นะครับเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวจะต่อไปแล้ว
เฮาเฮากับสิจับแล้วขึ้นสู่ธรรมชาตินะครับ นะครับ
ไปได้
นะครับโอ้นะครับสุดยอดนะครับ เป็นอ่ากู้ภัยบ้านพักนะครับ ครูชัดนะครับ
โอ้
มันเข้าตรงไหนจ๋าเมื่อกี้นี่
เอาอันมีถุงปุ๋ยปะ
มันอยู่บันได
มีถุงปุ๋ย
บันไดห้องเลยใช่ไหม
มีถุงปุ๋ยปะ
เอา ถุงปุ๋ยเห็นบ่นะครับ โอ้
เอาเอาไปปล่อย บ้าน
แม่ไม่ต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับขอ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับอันนี้คือคนจับงูนะครับ อย่าบีบแห้งไรมันสิตาย
โอ้ยอย่ามันหลุดมือเนาะ
มีแต่ทีนี้เนี่ย
นะครับ
มันสิอยู่ปะล่ะ
อุ้ยไม่มี
ถุงไม้โพด
ไม่น่าอยู่
ถุงปุ๋ยถุงปุ๋ย นะครับอันนี้คืองูนะครับ นะครับมันอยู่ไหนจ๋าไปซีนะซีจุดไหน
โอ้ยมันอยู่บันได
นี่นี่อยู่ตรงไหนมันมันอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง
อยู่ในบันได ข้างในบ้าน
มันอยู่ข้างล่างชั้นแรกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเพราะปกติมันงูนี่มันปีนเลย
เดี๋ยว
นะครับงูงูงูสางูสิงสานะครับ นะคำแม่นอ่าสมัยอยู่ภาคเหนือนี่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ต้มนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นสัตว์สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับเขาต้องไปปล่อยขึ้นธรรมชาตินะครับ โอ้ สุดยอดนะครับขันมีกับแจนะครับตุ๊กแกมีงูนี่ต้องเอิ่นคู่ชัดนะครับอยู่ในบ้านพัก จับมดนะครับว่าเป็นบ้านพักคู่สาวโอ้โหแม่นหยอกกันนะครับหยอกกันนะ
ไม่มีใช่ไหม
พี่เก่า
ครับ สุดยอดห้องแห้งป่ะบังหันเฮ้
นะ
ร้องดังไหม
ดังอยู่นะเมื่อกี้ ตอนที่ฉันเคลียร์มันมา
โอ้ โอ้บ่แม่นตอนอยู่ตอนเจอที่แรกไง
ตอนเจอที่แรกน้อง
ฮะ
เกือบเป็นตกบันได
นั่นแล้ว มัน
หนูไม่แน่ใจว่าหนูไปสอยส่วนไหนของมันอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันงูนี่มันมันไหน
กุญแจบ้านในบ้านมีอยู่จากที่มีอยู่
นะครับ เรียบร้อยนะครับสิเอาอ่าไปจับสู่คืนธรรมชาตินะครับพ่ออยู่บันไดนะครับบันไดบันไดนะครับ โอ้นะครับ ถ้าแม่นผู้เฒ่านี่สิเป็นลมเลยเด้ นะครับ ถ้าเป็นอ่า ถ้าเป็นผู้เฒ่านี่เป็นลมแล้วนะครับอันนี้เป็นผู้สาวอยู่กันเลยมาเป็นลมแล้ว <laughs> นะครับ ถุงปุ๋ยถุงปุ๋ย ชัด ชัด มีถุงปุ๋ยไป เอาคือเห็น เห็นบ้านพักคู่นะครับ
ตัวใหญ่ให้
อันนี้ตัวหน่อยไม่ได้นี่ เป็นงูสิงสา
ห่วยยาสีไตก็หาไว้เหลือตรงนี้เลย
อยู่หมวดเขามีบ่ มีฝาบ่
นี่นี่ครับนี่สาย
นะครับต้องเอาปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ นี่นี่เห็นแล้วชัดเห็นแล้ว
ตุ้มปุ้ยป่ะครับ
ใช่แล้ว นะครับนี่นะ
เปิดบ้างมันสอดป่ะมันขาดป่ะเอาเปิดบ้าง
เปิดเว้ง
ขาดรู้สึกว่าติดสอดมันพ่อ
เอาเอาถ่ายดิถ่ายคลิปมาแน่
รอดอยู่นะ
ขาดอยู่
โอ้ขาดอยู่ดิกับมาหัดเอาเดี๋ยวเอาถ่ายคลิปให้ถ่ายคลิปไหนได้
อ่ะได้ค่ะ
ถ่ายคลิปไหนได้ อันนี้มันมาครับ
ย่านอยู่ด้วยนี่มันว่าย่านด้วยนี่
ย่านย่านของเรา
ในคลิปก็ร้องตายไวๆแล้วพี่ถอยมาทำกัน
ย่านมันขึ้นรถไหมจ๋าว่ามันอย่างเดี
เออ
แต่ไม่มีพิษหรอกดูเขี้ยวแล้ว
ทำไมไม่มีฟางไม่เฉียบฟางหมดโอ้ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่อย่าง
ฟางมันงูอีหามือ โอ้ยโอ้ยตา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 ยนี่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 
เดี๋ยว
มันจะหักเป้าเลยมั้ยโอ้ยนี่ไม่เห็นบ่
เอา เอาเกิน
โอ้ยมันไม่เห็น โอ้ยตายตายตาย
งู งูจริงๆแต่เป็นงูปลอม
งูจริงๆแต่เป็นงูปลอม
ใช่มันมีอีกตัวหนึ่งที่ใหญ่กว่านี้อีกนะ
อยู่ในเช่นน่ะ
แม่มันอยู่หลังบ้านมันออกจาก
อันนั้นงูงูสิงตรงนั้นนะ
มันออกจากเครื่องซักผ้าตัวสีน้ำตาล
อ๋อวันที่พี่ไปตัดหญ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่มีลาย
งูอันนี้มันไม่เป็นไรมันไม่มีคู่แต่งูเขียวนี่งูเขียวมันสิมาเป็นคู่
ว้ายมันมีลูกด้วยพี่แป้งไปช่วยไล่ลูกวันนั้นนะคะ
แม่น
นี่
เออพี่ฉัดเป็นคนจับแม่มันออกพี่แป้งเป็นคนไล่ลูกช่วย
ไอ้ชาติที่เราเนี่ย ตัวมากันเลยนะ
ไหวเดี๋ยว
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ก็เลย บ้านอื่นมันคือไม่เข้าบ้านฮึ
ฮะ มันมัน
บ้านอื่นมันคือบ่เข้าฮึ
เพราะฉะนั้นเราต้องทำความสะอาดดีๆเอาปูนขาวมาโรยเด้อ อันนี้ก็จะไปซื้อปูนขาวมาโรยให้เด็กหน่อยอยู่นั่น ตอนกลางคืน ได้แล้วชัดได้แล้ว
ใจตัวครับ
ไม่สองสองโซ่มันก็ได้
เอาใส่รถผมเดี๋ยวผมไปปล่อยบนปุ๋ย ใส่ขาใบปิดปั๊บไว้
ฮะก็อยาก
เดี๋ยวตกใจ
เว้ยนายชัดอีกไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ผมมาได้ผมมา
ครูก้อง
ทำปั๊บเลยนะครับเอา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 หนึ่ง
เอ้ยเอ้ย
ออกฟองขาดไปแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับภารกิจ นี่ว่า ฮะ โอเคโอเคนะครับขออนุญาตอ่าปิดคลิปไว้สำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับ
หน้าหนู
โอเคครับ ตื่นงูอีกครับว่าหันไหมนี่ไหม นะครับเมื่อกี้ว่ามันงูอีกในตัวหนึ่งนี่
ข้างหมอมกันนะ
โอ้สุดยอดนะครับมันเป็นงูตัวกันนะครับ สิไปปล่อยบึงกุยเนาะคุณชัดเนาะ
เกี่ยวให้นะ
นะครับโอเคนะครับขออนุญาตจบคลิปสำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับช่อง YouTube ครูก้องมาแจมคอมโบนะครับ
สอนคาบแรกเสร็จ
โอเค
โอ้